สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ WOWคอมเมนต์ WOWคอมเมนต์ในวันนี้นะครับพาไปฟัง WOWคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลยุโรปรวมไปถึงญี่ปุ่นนะแล้วก็ฝั่งเอเชียรวมๆกันยำๆกันในคลิปนี้แหละถึงเรื่องราวของวงการวอลเลย์บอลไทยทำไมถึงอึ้งกันกับเรื่องราวของทีมหญิงเรานะฮะก็เพราะก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเจอกับฝรั่งมังค่าถล่มเนเธอร์แลนด์ สามศูนย์ จัดการกับเซอร์เบีย สามศูนย์ จัดการแคนาดา สามศูนย์ มาเสียเซตให้ไทยครั้งแรกและเสียถึงสองเซตเลยทีเดียวเกือบที่ไทยจะพลิกชนะได้นะฮะแต่แค่นี้มวยรองต้องบอกว่าสะใจแล้วล่ะนะแต่บางคนก็แอบเสียดายนะว่าน่าจะชนะได้อุตส่าห์นำสองเซตแล้วเชียวนะแต่ไม่เป็นไรครับแฟนๆทั่วโลกได้เห็นแล้วว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยมีความสามารถอะไรบ้างและก็งัดมันออกมาวันนี้ก็ได้รับคำชื่นชมถึงสปิริตการต่อสู้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเราจะไปเริ่มกันที่ญี่ปุ่นกันก่อนครับแบบเต็มๆฉบับเต็มว่าเขาเขียนเช่นไรนะซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงและก็มาเสียเซตให้ไทยในวันนี้คอมเมนต์แรกของญี่ปุ่นบอกว่าผมแปลกใจแนวรับของไทยแข็งแกร่งมากอิชิกาวะสามารถรักษาเกมรับเอาไว้ได้แม้จะเดินลูกเสิร์ฟเล่นงานอยู่ตลอดเวลาและแนวรับการส่งบอลของเขายังดีกว่าความคิดเห็นต่อมาครับวันนี้ผมดูอยู่ในช่วงต้นเกมนั้นความผิดพลาดของลิเบโร่การเสิร์ฟผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัดผมมองไปที่สมาชิกในทีมแล้วรู้สึกว่าไม่ดีดูรีบร้อนได้ยินว่าพวกเขาทำการเปลี่ยนแปลงมากมายนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงตามหลังสองเซตแมตช์ฟุตบอลระหว่างญี่ปุ่นกับออสเตรเลียก็ทำอย่างรีบร้อนเช่นเดียวกันผู้เล่นรีบร้อนมีความเสี่ยงสูงที่จะแพ้แต่ตั้งแต่กลางเกมเป็นต้นไปลิเบโร่สามารถแก้ไขตัวเองได้ก็มีความมั่นคงมากขึ้นนั่นคือวิธีการจัดการและเอาชนะได้แต่ไทยแข็งแกร่งมากในวันนี้เช่นกันนอกจากนี้เกาหลียังชนะสองเซตติดต่อกันชนะแคนาดาดังนั้นเกาหลีกับไทยเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในอนาคตยังก็ตามโปรดระมัดระวังแล้วเจอกันใหม่ความคิดเห็นต่อมาครับขอแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งแรกในฮ่องกงเป็นวอลเลย์บอลแบบผสมผสานคล้ายกับญี่ปุ่นผมรู้สึกว่าพวกเขามักจะเสียจังหวะเวลาเจอกับทีมยุโรปแต่การโจมตีกับญี่ปุ่นที่เป็นเอเชียด้วยกันแล้วการเคลื่อนไหวต่างๆนานาคล้ายคลึงกันมากความเห็นต่อมาครับเกมนี้ทำให้เราตระหนักทุกอย่างจะยากลำบากหากอากิโมโตะไม่กลายเป็นตัวเก่งของทีมชาติโดยเร็วที่สุดอิชิกาวะดิ้นรนในเกมนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งฉันอยากให้อิชิกาวะแสดงตัวตนออกมาความเห็นต่อมาครับมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยาวนานดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่รักษาฟอร์มที่ดีได้ตลอดเวลาส่วนเรื่องที่ดีพวกเขาสามารถทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จำเป็นในช่วงครึ่งหลังและคว้าชัยชนะมาได้ส่วนตัวคิดว่าคงจะดีถ้าเราใช้ผู้เล่นสำรองมากขึ้นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการเล่นเร็วได้ผลกับทีมไทยแต่ลิเบโร่ดูไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นอกจากนี้สัปดาห์แรกเสียงเชียร์ดังมากทั่วสนามแต่คราวนี้ไม่ได้ยินมากนักอาจจะเป็นเพราะเสียงเชียร์หยุดไปการเคลื่อนไหวในเซตแรกและเซตสองเป็นเรื่องที่ฉันกังวลมากความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าพวกเขามีปัญหาเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดฉันคิดว่าสาเหตุคือลิเบโร่ไม่มั่นคงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าญี่ปุ่นไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อไทยพวกเขาไม่มีความสูงหรือความว่องไวที่แข็งแกร่งเหมือนชาวยุโรปแต่ไทยรับและบล็อกได้ดีด้วยความคิดเห็นต่อมาครับไทยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ผมไม่คาดคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะไปถึงเซตเต็มได้แล้วคว้าเซตจากเราได้แต่ก็ตามด้วยการชนะรวดผมหวังว่า เราจะยังชนะนัดต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าวอลเลย์บอลไทยแข็งแกร่งมากเก่งจริงๆมีโอกาสคว้าตั๋วโอลิมปิกแน่ในอนาคตความคิดเห็นต่อมาครับพวกคุณควรจะชื่นชมที่ชนะเกมนี้ยากมากความคิดเห็นต่อมาครับกัปตันทีมเองก็สนใจต่างหูและการแต่งหน้ามากกว่าวอลเลย์บอลความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าพวกเขาหลายคนมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับไทยพวกเขาไม่เคยประสบความสำเร็จเป็นประจำแต่เมื่อเจอกับผู้เล่นที่มีความสูงพอๆกันพวกเขากลับให้ความสำคัญกับเกมรับมากขึ้นหมายเลขห้าของไทยทำคะแนนได้มากมายซึ่งเป็นสถิติที่น่าเกรงขามอย่างไรก็ตามทีมไทยยังคงขาดสมาธิสมาธิเช่นเคยพวกเขาผิดพลาดหลายครั้งญี่ปุ่นได้รับความช่วยเหลือจากความผิดพลาดของพวกเขาแต่วาดะและซาโตะก็ทำได้ดีมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการแข่งขันระดับเอเชียมักจะสูสีกันเสมอประเทศไทยมีหลายผู้เล่นที่เล่นในญี่ปุ่นดังนั้นการต่อสู้จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอย่างไรก็ตามฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะคงอยู่ได้ตลอดทั้งเกมฉันรู้สึกสบายใจเมื่อได้เห็นการจับมือและกอดกันอย่างยิ้มแย้มของทั้งสองฝ่ายหลังจบเกมฉันหวังว่าพวกเขาจะปรับตัวขึ้นในวันพรุ่งนี้และพบกับความท้าทายใหม่ๆความคิดเห็นต่อมาครับทุกๆปีประเทศไทยจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ญี่ปุ่นยังคงเหนือกว่าในด้านความแข็งแกร่งโดยรวมแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่รู้จริงๆว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหลักหลังโอลิมปิกที่ปารีสเช่นกันดังนั้นจึงคาดว่าทีมจะเติบโตขึ้นความคิดเห็นต่อมาครับไทยคว้าชัยเซตแรกและเซตสองด้วยการเสิร์ฟรับลูกและการตบลูกซึ่งผสมผสานเข้าด้วยกันจนทำให้ญี่ปุ่นเสียเปรียบแต่ตั้งแต่เซตที่สามเป็นต้นไปการรับลูกของเรามั่นคงดีกลับมาชนะอย่างน่าเหลือเชื่อไทยมีผู้เล่นหลายคนที่มีประสบการณ์ในลีกญี่ปุ่นทำให้พวกเขาเหนียวแน่นขึ้นมากความคิดเห็นต่อมาครับไทยทำให้ประหลาดใจได้จริงๆเราเจอปัญหากับประเทศไทยมาสักพักแล้วมันไม่ใช่วอลเลย์บอลความเร็วแบบยุโรปแต่มันเป็นเหมือนการนวดแบบไทยมากกว่าจังหวะพวกเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่มีพละกำลังหรือความสูงมากนักแต่คุณกลับติดกับจังหวะนี้ญี่ปุ่นต้องเตรียมวอลเลย์บอลเร็วไว้เพราะคงต้องเจอกับปัญหาหนักแน่ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าในอดีตประเทศไทยเป็นคู่แข่งในเอเชียที่ต้องรักษาผู้เล่นหลักเอาไว้ตลอดแต่ตอนนี้ประเทศไทยปล่อยให้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์น้อยลงไปประเทศไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งประเทศไทยกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อทำให้กีฬาวอลเลย์บอลเป็นที่นิยมและผู้เล่นได้รับการพัฒนาตนเองด้วยการเล่นในประเทศอื่นพวกเขาเป็นภัยคุกคามต่อจีนซึ่งเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียความคิดต่อมาครับในระยะหลังนี้ผู้เล่นไทยเข้ามาที่ญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆและระดับการเล่นของพวกเขาก็พัฒนามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดฉันรู้สึกว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถทางร่างกายที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดดังนั้นฉันคิดว่าพวกเขาจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามมากขึ้นในอนาคตความคิดเห็นต่อมาครับไทยเป็นทีมที่ดีฉันรู้สึกว่าพวกเขาศึกษาญี่ปุ่นมาเป็นอย่างดีและถ้าพวกเขาไม่น่าจะฟื้นตัวช้ากว่านี้ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาแพ้ฉันคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับญี่ปุ่นนะความคิดเห็นต่อมาครับไทยมีผู้เล่นหลายคนที่ย้ายมาดูเหมือนว่าพวกเขาจะชินกับการโจมตีของญี่ปุ่นแล้วยังดีที่ชนะได้หลังจากแพ้ไปสองเซตนี่ฮะญี่ปุ่นก็ตะลึงอ่ะนะความคิดเห็นต่อมาครับคราวนี้โยกไปที่ฝั่ง วอลเลย์บอลโลกกันบ้างแฟนๆนานาชาติคิดเห็นเช่นไรความคิดเห็นแรกครับบอกว่าเกมนี้สนุกมากๆไม่คิดว่าไทยจะทำให้ญี่ปุ่นชนะได้ยากขนาดนั้นความคิดเห็นต่อมาครับฉันดูการแข่งขันแบบสดๆมันน่าตื่นเต้นมากทั้งไทยและญี่ปุ่นมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกันเกมรุกและเกมรับเหมือนกันดังนั้นมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับทั้งสองทีมที่จะคิดกลยุทธ์ที่ชัดเจนสิ่งที่ทำให้ทั้งสองทีมโดดเด่นจริงๆคือความอึดของพวกเขาในการลุกกลับทำได้ดีมากทั้งสองฝ่ายความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าเซตหนึ่งเซตสองไทยโชว์สปิริตสาม สี่ ห้าญี่ปุ่นโชว์ฟอร์ม วี เอ็น แอล ที่แท้จริงยอดเยี่ยมมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ายอดวิวในเกมนี้จะกลับมาอีกครั้งเป็นที่ฮอตที่สุดใน วี เอ็น แอล ญี่ปุ่นกับไทยชื่นชอบมากจากไต้หวันความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าเป็นหนึ่งแมตช์ที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาขอแสดงความยินดีกับญี่ปุ่นด้วยทีมไทยเล่นได้ดีมากและฉันก็สนุกมากความคิดเห็นต่อมาครับไม่มีอะไรจะบ่นเลยห้าเซตทั้งคู่เป็นทีมโปรดของฉันยิ้มเยอะมากโดยเฉพาะทัดดาวมีรอยยิ้มที่น่ารักความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ผมมั่นใจว่าชัยชนะครั้งแรกนะจะแมตช์ฝรั่งเศสเป็นแรงกระตุ้นแต่ทีมชาติญี่ปุ่นก็ตื่นตัวเช่นกันไม่ต้องกังวลทีมชาติไทยมาแน่ความคิดเห็นต่อมาครับถึงจะแพ้แต่ไทยก็สุดยอดเช่นกันสามารถตามญี่ปุ่นได้ทันสวัสดีจากอินโดนีเซียความคิดเห็นต่อมาครับเป็นการแข่งขันที่สนุกและน่าตื่นเต้นโดยทั้งสองฝ่ายต่างพยายามรักษาบอลให้คงเส้นคงวาแม้ความสูงจะไม่มากนักแต่สามารถเอาชนะโลกทั้งใบได้ด้วยทักษะและหัวใจฉันเชียร์วอลเลย์บอลไทยความคิดเห็นต่อมาครับความภาคภูมิใจของทีมไทยแลนเดียอันนี้จะมาจากโปรตุเกสหรือบราซิลนะความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าเพราะงั้นพวกเขาถึงเป็นระดับท็อปของเอเชียยังไงล่ะความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าฉันเป็นคนฟิลิปปินส์และเคยไปที่นั่นด้วยเป็นเกมที่สนุกโดยเฉพาะทีมไทยเกือบเอาชนะญี่ปุ่นได้แต่สุดท้ายแล้วญี่ปุ่นพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมพวกเธอถึงมีนักวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันคาดหวังไว้แล้วทั้งสองทีมป้องกันได้ดีจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับประเทศไทยมีพัฒนาการที่น่าทึ่งมากมายความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเกมที่น่าตื่นใจตื่นตาตื่นใจลิเบโร่ของทั้งสองทีมสุดยอดมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไทยแลนด์ถึงจะแพ้ก็ตามแต่เกมก็ยอดเยี่ยมความคิดเห็นต่อมาครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ถือว่ายังดีที่พวกเขาสามารถเล่นได้แบบนี้วันนี้พวกเขาเล่นได้อย่างกล้าหาญขอแสดงความยินดีกับหญิงญี่ปุ่นด้วยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทีมญี่ปุ่นออกสตาร์ทได้ช้ามากในแมตช์นี้การป้องกันในสนามพวกเขาไม่ดีมากนักซึ่งทำให้ฉันตกใจเล็กน้อยพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องการป้องกันในสนามแต่เป็นเรื่องดีที่พวกเขากลับมาได้อย่างสมบูรณ์โดยการป้องกันเน็ตที่แข็งแกร่งมากขึ้นความคิดเห็นต่อมาครับเพื่อนรักจากตุรกีขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยอย่างสุดหัวใจสำหรับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าสัปดาห์แรกผมดูการแข่งขันของญี่ปุ่นแล้วคิดว่าญี่ปุ่นจะเข้ารอบชิงชนะเลิศแต่ในวันนี้ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมแต่แปลกใจที่ทีมไทยในวันนี้เล่นดีมากจริงๆความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไทยเล่นได้น่าประทับใจมากเซตหนึ่งเซตสองฉันคิดว่าพวกเขาจะชนะรวดแต่ญี่ปุ่นยังคงไม่อยากเสียอันดับมากนักความคิดเห็นต่อมาครับการปะทะของเอเชียน่าสนใจเสมอสนับสนุนทั้งสองประเทศและต้องกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิมนะประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาครับว้าวทีมไทยมีพัฒนาการที่ดีกว่าปีที่แล้วความคิดเห็นต่อมาครับทีมไทยเล่นด้วยรอยยิ้มที่สดใส สนุกสนานเสมอทำให้อมยิ้มตามไปด้วยเลยขอบคุณสำหรับเกมที่ยอดเยี่ยมนี้ความคิดเห็นต่อมาครับญี่ปุ่นค่อนข้างจะหวั่นๆกับตัวหลักของไทยผมเชียร์ทั้งคู่ครับจากอินโดความคิดเห็นต่อมาครับไทยแลนด์มีแรงกระตุ้นความตื่นเต้นและจิตวิญญาณของนักสู้แต่แค่นั้นยังไม่พอที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้ญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งระดับของประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาครับไทยแลนด์แพ้แต่เหมือนชนะญี่ปุ่นก็กลับมาดีแล้วนะสุดยอดทั้งสองเกมนะครับนั่นคือคำชื่นชมของแฟนๆนานาชาติรวมถึงญี่ปุ่นด้วยที่มีต่อเกมเกมนี้เรียกว่าสนุกและมันจริงๆนะใครจะไปคิดนะเราแค่คิดว่าญี่ปุ่นจะเสียเซตให้เรานะอย่างชัชจุออนพูดแต่ท้ายแล้วญี่ปุ่นถึงขนาดเสียสองเซตเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เจอกันมาเนี่ยหลังๆเราโดนสามต่อศูนย์ตลอดแต่ครั้งนี้มันยังมีอะไรให้น่าติดตามบ้างท่านคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกับเรื่องนี้ด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปกันแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า